กิเลสคือความอยากให้ได้ดังใจตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ เกิดอยู่ในสามแดนโลกธาตุนี้ มีลักษณะเป็นอนัตตา อนัตตา ก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่อยู่นิ่งเฉยเรียกว่าอนิจจัง แล้วแปลสภาพจากเดิมไปเรื่อยๆเรียกว่าทุกขัง ห้ามได้ยากบังคับได้ยาก เป็นไปตามธรรมชาติของมัน ตลอด เวลา ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เป็นสัจธรรมอันหนึ่ง ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส สิ่งที่เป็นอนัตตานี้ห้ามได้ยากบังคับได้ยาก มันก็เลยไม่ได้ดั่งใจเรา เพราะใจเรา หรือจิตเรา มีความอยาก ที่จะให้มันเป็นดั่งความนึกความคิดของเรา ความอยากนี้จึงเป็นกิเลสตัณหา จึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะอยากให้มันเป็นดั่งใจ แต่มันไม่ได้ดั่งใจจึงเป็นทุกข์ ถ้าไม่อยากทุกข์ ก็ต้องปล่อยวางมันไม่ให้ ได้ดั่งใจเรา ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ถือว่ามันเป็นธรรมชาติ ของทุกสิ่งทุกอย่างในสามแดนโลกธาตุนี้ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ยอมรับมันเสีย เมื่อยอมรับถึงความเป็นจริงแล้ว เราก็จะไม่เป็นทุกข์ ต้นเหตุของทุกข์ ก็อยู่ที่ใจ หรืออยู่ที่จิต ถ้าเรามีสติ ปัญญากำหนดเห็นต้นตอ ของการเกิดทุกข์แล้ว สามารถที่จะดับใจดับจิตหรือปล่อยวางต้นตอมันได้แล้ว ทุกข์มันจะเกิดมาจากตรงไหนอีกเล่า ขออวยพร